เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเล็กซื้อเล็กอยู่ครับเป็นสไตล์บ้านสวนครับ บรรยากาศดีร่มรื่นพื้นที่กว้างครับพื้นที่กว้างขวางมากเลยมีพื้นที่ทำสนามหญ้าหรือจะไว้ปลูกต้นไม้ผลไม้ได้สบาย จะซื้อขาดก็ได้ครับจะเช่าก็ได้ เจ้าของปล่อยทั้งเช่าทั้งขายครับ ตัวบ้านมี2ห้องนอน2ห้องน้ำกว้างๆใหญ่ๆเลยนะครับ พร้อมอยู่พื้นที่ก็เหลือเยอะครับพื้นที่เยอะก็ได้เปรียบทำประโยชน์ได้เยอะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวมีที่จอดรถมีสนามหญ้าเงียบสงบร่มรื่นมีความเป็นส่วนตัว แต่ก็ไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญนะครับใกล้ตลาดใกล้มหาลัยใกล้สนามบิน บ้านสวยทำเลดีพื้นที่เยอะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับบ้านสวยๆทำเลดีๆ แปลงนี้อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับใกล้สนามบินขอนแก่น บนพื้นที่2งานหรือว่า200ตารางวาเองตัวบ้านพร้อมอยู่ได้เลยครับไม่เก่าไม่โทรมปัดกวาดเข้าอยู่ได้เลย2ห้องนอน2ห้องน้ำครับห้องครัวใหญ่มากต่อเติมมาให้พร้อม ค่าเช่าก็เดือนละ 13,000 บาทครับ ขายอยู่ที่ราคา5ล้านบาท เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับจะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อโดยตรงได้เลยทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสนใจติดต่อกันโดยตรงได้ครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ